สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารื้อเอาค้างผักตรงนี้ออกนะคะ มันอยู่ตรงกลางพื้นที่แปลงผักเลยนะคะ ในสวนผักก็เลยจะย้ายไปอยู่ตรงโน้นนะคะ กำลังให้ช่าง ลงเสาใหม่ แล้วก็จะย้ายค้างเก่าตรงนี้ ไปทำตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผัก แล้วตรงนั้นก็เป็นค้างที่ปลูกเอาไว้แล้วหนึ่งฤดูกาล ปลูกฟักทองไว้นะคะ งามมากสวยด้วย เดิมทีเดียวก็อยากจะปลูกไว้ตรงนี้นะคะ อยากจะเอาไว้ตรงนี้ แต่พอ มาคิดดูอีกทีมันอยู่ตรง กลางพื้นที่เกินไป เห็นไหมคะ เนี่ยประตูนะคะ ประตูอยู่ตรงนั้น แล้วก็พอเราเดินเข้ามาปุ๊บก็เจอ ค้างผักนี้เลย ซึ่งมันปิดบังทัศนีย ภาพของสวนผักเรานะคะ ก็เลยจะ รื้อออก แล้วก็เอาไป สร้างตรงนู้นตรงที่ช่างกำลังทำอยู่นะคะ นู่นนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ พอเรา รื้อออกเนี่ยนะคะ ค้างเก่าอันเดิมเนี่ย เสาเขาจะเตี้ย ทีนี้ก็จะต้องทำเสาให้มัน สูงประมาณศีรษะ เวลาที่มันห้อยลงมาก็จะได้สวยด้วย ก็จะได้น่าดู ก็เลยจะทำแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสานี่ก็เป็นพวกเสาไม้ ที่ค่อนข้างทนหน่อยอยู่ในบริเวณบ้านนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแปลงผักเก่า ก็จะมาทำตรงเนี้ย ก็ขุดหลุม ขุดหลุมตรงนี้แล้วก็ปักเสาลงไป เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะปลูก บวบปลูกแฟง นะคะ เดี๋ยวให้เสร็จก่อน พอตั้งเสาเสร็จก็จะ รื้อเอาค้างตรงนู้น มาทำต่อเติมใช้โดยใช้ไม้เก่าเนี่ยแหละค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ดูดีมั่นคงแข็งแรง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เป็นแปลงตรงเนี้ยเขาก็ ยกเอาทั้งแผงไปเลย เดี๋ยวก็ต้องเอาเสาเนี้ยออก จะได้ไม่ บดบังภูมิทัศน์นะคะ ดูพื้นที่กว้างมากขึ้นเนาะ เพราะไอ้อันค้างวางไว้ตรงที่เก่ามันบังไง มันบังมันทำให้สวนผักดูแคบ พื้นที่ก็เท่าเดิมแหละ แต่ว่ามันบัง ก็ ดูกว้างใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้เป็นแปลงผัก ที่เรารื้อค้างออกนะคะเมื่อวาน วันนี้ก็เลยมาพรวนดินค่ะ พรวนดินเพื่อให้ดินร่วนซุยนะคะเพราะว่า จริงๆก็ตากแดดเอาไว้หลายเป็น 2-3 อาทิตย์เป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ปลูกสักที ทีนี้ที่ยังไม่ปลูกเพราะว่าค้างผักยังอยู่นะคะเราจะย้ายค้างผักทีนี้พอย้ายค้างผักแล้วก็เลย อาจจะมาปลูก แต่ก่อนปลูกก็ต้องพรวนดินให้ร่วนซุยก่อนแล้วก็ใส่พวก ปุ๋ยคอกเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะขุดลงไปหน้าจอบนะคะ เพื่อให้ ดินร่วนซุยธาตุอาหารลงไปได้เวลาที่เราปลูกผักเนี่ยรากของผักก็จะได้ เดินได้สะดวกนะคะผักก็จะได้เจริญงอกงามเวลาที่เราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ลงไปเนี่ย ก็จะได้ทั่วถึงด้วยนะคะ อากาศก็สำคัญนะคะ รากของต้นไม้ต้องการอากาศค่ะ ถ้าเราพรวนดินไปอย่างเงี้ยอากาศก็จะได้เข้าไปในดินได้นะคะอันนี้เป็นแปลงผักที่เราย้ายค้างไปนะคะนู่นค้างไปอยู่ตรงนู้นค่ะ นะคะ เดี๋ยวตรงค้างนู้นเราก็จะปลูกผักค่ะ นู่นนะคะ ค้างผักที่ย้ายไปนะคะ อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวก็จะปลูกฟักแฟงนี่แหละค่ะ ข้างล่างเราก็ปลูกผักได้นะคะ ข้างบนก็ปลูกผักฟักแฟงให้ผักเลื้อยขึ้นไปบนค้างนะคะอาจจะส่งไปนิดนึง นะคะ ส่วนข้างล่างนี่ว่าจะปลูกผักเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นผักประเภทอะไรนะคะก็ยังไม่แน่ใจ